แล้วคุณยังจะมาบอกว่าคนอย่างผมอดีตข้าราชการลูกหลานข้าราชการบำนาญยังจะตัดบำนาญอีกเหรอผมคืออดีตข้าราชการปี 47-48 เข้าใจถึงความเสียสละของพ่อแม่พี่น้องข้าราชการดีลุงผมเป็นข้าราชการบำนาญกรมสรรพสามิตเข้าใจถึงความสำคัญของบำนาญดีและผมบอกคุณสั้นๆเลยว่าบำนาญของพวกท่านจะมั่นคงมากกว่าเมื่ออยู่ในรัฐบาลที่หาเงินเป็นอย่างพรรคก้าวไกล ไอ้ที่บอกว่าช้างป่วยที่มาพูดว่ากันไม่ได้หมายถึงบุคคลข้าราชการอ่านปากผม คุณอ่านปากผม คำว่าช้างป่วยคือวิธีการจัดงบประมาณเก็บภาษีของประเทศนี้ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะมีโควิดไม่ว่าจะมีค่าเงินเฟ้อไม่ว่าจะมีสงครามรัสเซียยูเครนจัดเหมือนเดิมทุกปี อันนี้คือปัญหา ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นปัญหาไม่มีใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นช้างป่วยไม่มีใครที่ไม่เข้าใจความเสียสละของข้าราชการไม่มีใครไม่เข้าใจความสำคัญของบำนาญทั้งของข้าราชการและไม่ใช่ข้าราชการ ชัดพอไหม ชัดเจนไหม เพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งบำนาญของท่าน จะมั่นคงมากขึ้นที่สุด เมื่ออยู่ในมือของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์แน่นอน แนะนำตัวกันสักหน่อยเผื่อจำไม่ได้ผม พิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทยครับพี่น้องครับ เลือกตั้งหาเสียงมาก็ครึ่งทาง เหลือเวลาจะเลือกตั้งก็อีก40กว่าวัน ไม่มีเวทีไหน ที่ผมมีความปรารถนา จะมาหาเสียง เอาเพื่อนรักของผม ปฏิพัฒน์สันติปาดากลับเข้าสภาได้เท่าเวทีนี้เลยครับพี่น้องครับตบมือดังๆให้ปฏิพัฒน์สันติพาดา พี่น้องหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าผมกับปฏิพัฒน์ เป็นเพื่อนรักกัน ในสสทั้งหมดปุ๊บผมสนิทกับเขามากที่สุด ไม่ใช่เพียงแค่เขาก็ตัวพีปฏิพัฒน์แล้วผมพิธาแล้วเขานั่งอยู่ข้างหลังผมแค่นั้นไม่ใช่ แต่ผมกับเขามีอะไรคล้ายๆกัน และหนึ่งในนั้นและเป็นหัวข้อใหญ่ของการปราศัยในวันนี้และเป็นเหตุผลที่พวกท่านต้องเลือกพรรคก้าวไกล ก็คือผมกับเขาทำการเมืองแบบพ่อคน การเมืองแบบพ่อคน การเมืองแบบที่คนวัยกลางคนอย่างรุ่นผม 40 กว่าเท่ากัน 42 กับ 41 คุณเอกธนาธร 45 มาดึงค่าเฉลี่ยในเวทีเอาตบมือให้คุณเอกหน่อยแล้ว 45 อยู่คนเดียวอะ ซีเดีย เพราะว่าเรามีความหวังครับ มาเล่นการเมืองพร้อมกันเนี่ยเพราะไม่สามารถที่จะส่ง สังคมแบบนี้ต่อไปให้ลูกของเขา น้องบัว น้องมะลิ แล้วก็ไม่สามารถที่จะส่งต่อให้ลูกของผมน้องพี่พิมพ์ที่นั่งอยู่ตรงนั้นเช่นเดียวกัน เรามีความตั้งใจที่จะมาเปลี่ยนแปลงให้สังคมมันเท่าเทียม ตั้งใจที่จะทำให้สังคมมันหลากหลาย แล้วเอาอำนาจนิยมออกไปจากประเทศนี้ซะ อันนี้คือความเหมือนของผมกับเขาที่ทำให้เราเป็นเพื่อนรักซึ่งกันและกัน และถ้ามีสสเขตคนไหนที่ไม่ได้กลับเข้าสภาและผมจะเสียใจมากที่สุด คือเขาครับปฏิพัฒน์สันติพาดา แต่ก่อนที่จะพูดไปอย่างนี้ต้องขออนุญาตผบ.ทบ.ก่อนคุณฉิน ต้องขออนุญาตลูกมะลิ ต้องขออนุญาตน้องบัว วันนี้ขอเผาพ่อสักเล็กน้อย ทั้งเผาทั้งเล่าไปพร้อมกัน แต่ต้องมีเชิงอรรถให้เข้าใจสักเล็กน้อยครับพี่น้อง วันนี้เรามาอยู่กันที่พิษณุโลกวันที่1เมษาเป็นวันสำคัญหลายๆอย่าง วันที่1เมษาเป็นวันโกหกโลก วันเมษาหน้าโง่ อันนี้ผมต้องให้เชิงอรรถกับพ่อแม่พี่น้องที่มารวมตัวกันอยู่ในวันนี้ ว่าสิ่งที่พี่น้องได้ยินจากปากผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นข้อสัตย์จริงที่ทั้งสิ้น ไม่มีโกหกมดเท็จ เหมือนหัวหน้าพรรคบางคน บอกว่าจะก้าวข้ามความขัดแย้งตอนนี้กระทืบเยาวชนอยู่หน้าพรรคพลังประชารัฐครับพี่น้องครับ ไม่เหมือนหัวหน้าพรรคบางคนบอกมีพอมีผู้นำโลกมาประชุมเอเปกบอกเราต้องฟังเสียงคนรุ่นใหม่ เสร็จแล้วก็ไปยิงกระสุนใส่ตาเขาแล้วก็ฟังเสียงจริงๆหรือมันไม่ได้โกหกวะฟังเสียงเยาวชนโหยหวนจากความเจ็บปวดจากกระสุนที่ยิงเข้าลูกตาครับพี่น้องครับ พรรคก้าวไกลมาวันนี้1เมษาวันโกหกโลกแต่สิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้ไม่มีเรื่องโกหกแน่นอน วันที่2วันนี้วันหวยออก พี่น้องคิดดูขนาดหวยออกตัวสุดท้าย2ตัวมันยังออก99เลยอ่ะ99เนี่ยมันคือก้าวไกลกับก้าวหน้าหรือเปล่า ขนาดคนหวยมันยังออกอย่างนี้แล้วไปเลือกตั้ง14พฤษภาคมจะไม่เลือกพรรคก้าวไกลได้ยังไงพี่น้อง วันนี้ก็1เมษาเป็นวันที่ เยาวชนคนหนุ่มสาวที่เพิ่งจบการศึกษามีความฝันมากมาย อยากจะไปทำงานอย่างที่ตัวเองชอบอยากจะไปศึกษาต่ออย่างที่ตัวเองชอบวันนี้ก็เป็นวันเกณฑ์ทหารวันแรกอีกเหมือนกัน ยังต้องมาลุ้นจับใบดำใบแดงกันอยู่ยังต้องมาเป็นลมกันอยู่ที่ค่ายทหารอยู่ อันนี้มันไม่ใช่สังคมอย่างที่พวกเราต้องการ มันไม่ใช่การเมืองอย่างพ่อคนอย่างผมที่เป็นพ่อพี่พิมพ์และหมออ๋องที่เป็นพ่อของมาริกับบัว ที่เขาอยากเห็นการศึกษาที่มันเท่าเทียมกันเอาอำนาจนิยมออกไปเอาครูคืนให้โรงเรียน อยากจะในทุกครั้งที่มันเป็นการเมืองแบบพ่อคนต้องบอกให้ชัดก่อนนะ มันไม่ใช่แค่ลูกผมกับลูกเขานะ ใช่ผมก็อยากให้ลูกผมอยู่ในสังคมที่เท่าเทียมหลากหลายใช่ผมก็อยากให้ลูกผมมีการศึกษาที่ดีใช่ผมก็อยากให้ลูกผมมีอากาศสะอาดหายใจเขาก็เหมือนกัน แต่ผมกับเขาพูดกันทุกวันว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องลูกเราไงแต่มันเป็นลูกของพวกคุณและเป็นลูกของคุณแล้วก็เป็นลูกของคุณเช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นลูกของคนที่ฟังอยู่ที่บ้านด้วย เราต้องการการศึกษาที่เตรียมคน ไปสู่ศตวรรษที่ 21 ทศวรรษใหม่ๆให้พร้อมที่จะสู้กับการศึกษาจบมามีงานทำไปอยู่ที่ไหนในโลกก็ได้ ลูกผมพูดได้2ภาษาลูกท่านก็ได้พูดได้2ภาษาลูกเขาพูดได้2ภาษาอาจจะ3ภาษาเพราะเป็นเจ้าของโรงเรียนเป็น trilingual language school แต่ลูกของท่านก็ต้องทำให้ได้เหมือนกัน เพราะอะไรเพราะเราเข้าใจว่าสังคมที่เท่าเทียมและหลากหลายและอำนาจนิยมหายไปปิตาธิปไตยหายไปมันดีสำหรับทุกคนมันดีสำหรับลูกผมและมันก็ดีสำหรับลูกท่านด้วยเราเข้าใจว่า1บวก1เท่ากับ3 1บวก1ไม่เท่ากับ2 1บวก1เท่ากับ3ในสังคมที่มันเท่าเทียมกันอ๋อขอโทษครับเขาหากับคนที่บ้านเขานึกว่าหาว่าถามผมว่าพูดว่า1บวก1เท่ากับ3แปลว่าอะไร1บวก1ก็ต้องเท่ากับ3ในเรื่องของการศึกษา คูปองเปิดโลกเพราะเราเข้าใจว่าการศึกษามันไม่ได้อยู่แค่ในห้องเรียน แต่อยู่ข้างนอกห้องด้วยเช่นเดียวกัน อีก10ปี3คนนี้อายุเท่าตะวันแบม อาจจะเป็นลูกผม ที่จะต้องไปอดอาหารเป็น 40-50 วันในการเรียกร้องความเท่าเทียมนิติรัฐนิติธรรมในบ้านเมืองนี้ ผมต้อง ในขณะที่ผมและคุณอ๋อง ชื่นชม คุณตะวันคุณแบมและเยาวชนทุกคนที่ออกมาต่อสู้ เพื่อความเท่าเทียมในสังคมไทยความเป็นนิติรัฐนิติธรรมแต่ความเป็นพ่อของเราสองคนก็มันไม่ได้อะทำไมต้องให้เยาวชนคนหนุ่มสาวมาทำไมผู้แทนราษฎรไม่มีกระดูกสันหลังพอที่จะพูดเรื่องนี้ในสภาทำให้เยาวชนคนหนุ่มสาวเข้าไปตามหาความฝันของเขาไม่ได้ ลูกผมและลูกของหมออ๋องจะดีขึ้นเมื่อเราอยู่ในสังคมที่เท่าเทียม ไม่ว่าเขาจะเป็นคนที่มีความท้าทายทางร่างกายไม่ว่าเขาจะเป็นผู้พิการ เขาต้องได้รับโอกาสในชีวิตไม่ต่างจากลูกผมและลูกหมออ๋อง นโยบายสี่เสาเกี่ยวกับคนพิการของพรรคก้าวไกลอันที่หนึ่ง เบี้ย ผู้พิการ 3,000 บาทอันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องทำให้เกิดขึ้นให้ได้อันที่สองการออกแบบเพื่อคนทุกคนหรือที่เรียกว่า universal design ให้เขาสามารถที่จะกำหนดชีวิตให้เขาสามารถที่จะกำหนด ชีวิตประจำวันในแต่ละที่ในการเดินทางในการมีชีวิตอยู่ของเขาให้ได้ อันที่สาม คือการสร้างงานซ่อมประเทศ เรามีผู้แทนราษฎรของเราเป็นคนพิการอยู่ในสภาเขาเล่าให้ผมฟังว่ารถเข็นคันหนึ่ง40,000 กว่าบาท มือสองมาจากญี่ปุ่นต้องนำเข้าจากญี่ปุ่นอย่างเองสร้างเองไม่ได้ ทั้งที่จริงๆแล้วนี่เป็นอุตสาหกรรมที่ควรที่จะสร้างให้เกิดขึ้นในประเทศไทยและสามารถที่จะทำให้ผู้พิการสามารถที่จะลืมตาอ้าปากขึ้นมาในได้ รัฐชอบบอก บริษัทเอกชนใครจ้างคนพิการถือว่าเป็นภาพที่ดีออกมาแต่ตัวรัฐบาลเองไม่เคยจ้างคนพิการ ผมเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อไหร่รัฐบาลของผมจ้างผู้พิการทำงานให้รัฐบาลทันที 20,000 ตำแหน่งครับพี่น้องครับ ผมก็อยากให้ลูกของท่านมีอากาศสะอาดหายใจเหมือนอย่างที่ลูกผมได้และลูกหมอออกได้ซึ่งจริงๆตอนนี้ก็ไม่มีใครได้นะ มันก็เละทั้งประเทศไปหมดนั่นแหละ ไอ้นั่นคือสาเหตุที่เราจะต้องมาค่อยๆบริหารจัดการกันในการผลักดันกฎหมายอย่างพรบสิ่งแวดล้อมหรือพรบอากาศสะอาด และพรรคก้าวไกลต่างจากพรรคอื่นยังไงครับพรบอากาศสะอาดผมเสนอว่าต้องเป็นพรบอากาศสะอาดทั่วอาเซียนไปหมดเลย ไม่ว่าจะอยู่ที่เมียนมาไม่ว่าจะอยู่ที่กัมพูชาไม่ว่าจะอยู่ที่มาเลเซียอินโดนีเซียผมเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีความสากลพอ เป็นนายกรัฐมนตรีที่มีความสากลพอที่จะไปเจรจาและทำให้ one ASEAN one breath ได้ มี standard เดียวกันหมดทั่วทั้งหมดเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เกษตรสัญญาต่อไปนี้นายทุนพอประเทศไทยบอกไม่ได้เขาก็ข้ามเขตไปอยู่เมียนมาเขาก็ข้ามเขตไปอยู่กัมพูชาเผาอ้อยที่กัมพูชาเผาข้าวโพดที่เมียนมาแล้วเสร็จแล้วมันก็เข้ามาอยู่ที่ภาคเหนือทั้งหมด พอกันทีความเลวทรามแบบนี้ เพื่อ อนาคตของลูกหลานเรา ถ้าเราอยู่ข้างนอกแล้วมันทำขึ้นมาไม่ได้เราต้องงัดข้อกับมันสักตั้งหนึ่ง เพื่อลูกหลานของเราและผู้ลูกหลานของท่านและลูกหลานของท่านทุกคน อันนี้คือสาเหตุที่ท่านต้องเลือกพรรคก้าวไกล อันนี้คือสาเหตุที่เยาวชนคนหนุ่มสาวในพิษณุโลกกว่า 80,000 คนที่จะมีสิทธิ์ใช้เสียงครั้งนี้ครั้งแรก ที่ท่านต้องโหวตให้พรรคก้าวไกลและพรรคก้าวไกลเท่านั้น ท่านจะได้ไม่ต้องย้ายประเทศไปที่อื่น ในสังคมที่มันเท่าเทียมหลากหลายการศึกษาฟรีจริงการศึกษากับการเรียนรู้ไม่เท่าเดียวกันอากาศที่มันบริสุทธิ์ความเท่าเทียมกันทางสาธารณสุขความเท่าเทียมกันไม่ว่าร่างกายของแต่เราจะเป็นยังไงเราคือคนเท่ากัน แต่ผมรู้ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้หนักหนาสาหัส ปราศัยด้วยหัวใจอย่างเดียวไม่พอ ถ้าท่านใช้หัวในการเลือกตั้ง ผมจะปราศัยด้วยหัวให้ท่านฟังว่าทำไมท่านต้องเลือกเขากลับเข้าสภา เพื่อนรักของผมคนนี้ไม่เคยกลัวงานหนัก เขาเป็นคนเดียวครับที่เป็นสสเขต ดูแลพี่น้องพิษณุโลก 139,000 คน ผมยังจำได้เลยว่ามันเยอะขนาดไหนที่อยู่บนบ่าของเขา ในขณะเดียวกันเขาเป็นสสเขตคนเดียวที่เป็นกรรมการบริหารของพรรคก้าวไกลด้วย ในขณะเดียวกันเขาเป็นสสเขตคนเดียวที่เป็นอดีตประธานกรรมาธิการการมีส่วนร่วมและการพัฒนาการเมืองด้วย และในขณะเดียวกันเขาก็เป็นคนเดียวที่เป็นผู้อำนวยการหลักสูตรทางการเมืองของพรรคก้าวไกลด้วย เขาคนนี้ติดดินและไม่กลัวงานหนัก ท่านเลือกเขาเข้าไปคุ้มค่าแน่นอนครับพี่น้องครับ อีกสิ่งหนึ่ง4 ปีที่เขาพิสูจน์แล้วว่าหมออ๋องคนนี้ไม่กลัวอำนาจ ครั้งล่าสุดกราดยิงโคราชซัดกับทหารมันหยด อธิบายให้ฟังครับว่าทหารอันนี้มันมีไว้ทำไม ทหารมันมีไว้ทำอสังหาริมทรัพย์ ทหารมันมีเอาไว้บริหารสนามกอล์ฟ ทหารมันมีเอาไว้ปล่อยเช่าให้ปตท.ทหารมันมีไว้ทำหมู่บ้านจัดสรรแล้วจะได้เก็บค่าคิวมาได้ แล้วก็โกงกันไปโกงกันมาจนกระทั่งมันทนไม่ไหวมันปะทุขึ้นมา แล้วก็มีทหารแล้วก็มีประชาชนต้องเสียชีวิตเป็นจำนวนมากจากกราดยิงคนละก็เป็นหมออ๋องที่อภิปราย ตอนนี้มีเครื่องบินบินเข้ามาในพบพระจังหวัดตากของเมียนมา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอโค้งขึ้นมาบอกไม่เป็นไรแค่หลุดโค้งมานิดหน่อยเฮ้ยนี่มันอธิปไตยของประเทศ คนที่อภิปรายตอนนั้นก็คือหมออ๋องอีกเช่นเดียวกันเขาไม่เคยเกรงกลัวอำนาจ ได้ข่าวว่าที่พิษณุโลกมีอีกคนหนึ่งไม่ได้ชื่อปฏิพัฒน์ชื่อปฏิพัฒน์จันโอชา ไม่รู้คนเดียวกันหรือเปล่าคิดว่าไม่ใช่ แต่ตอนนั้นมันมีใครก็ไม่รู้อยู่แถวนี้ที่เป็นหลานนายกรัฐมนตรีไปผูกพันกับจีนเทาเราที่ชื่อว่าตู้ห่าวอ่ะ ก็เป็นเขา ที่คนธรรมดากล้าชนเอาแม่งหมดเลยไอ้ทหารบกก็เอาทหารอากาศก็เอาทหารเรือยังไม่เอาเดี๋ยวจะเอาอีกทีเนี่ย ทำงานก็หนัก กล้าหาญก็กล้าหาญไม่กลัวอำนาจสิ่งที่สำคัญที่สุดให้เขาเป็นผอ.หลักสูตรการเมืองแบบก้าวไกลได้คือเขาไม่กลัวการเมืองแบบกล้วยกล้วย กี่ครั้งกี่หนที่เขาอยากได้สสแบบนี้ไปอยู่ในพรรคอื่น เขายืนหยัดอยู่กับพรรคก้าวไกลตลอดเวลา จนกระทั่งเขาเป็นสสต้นแบบจนกระทั่งผมไว้วางใจว่าที่ผู้สมัครสสเขต400 คนคนนี้เอาให้ได้เหมือนมึงนะเว้ยอ๋อง โอ้โหเลือกก้าวไกลทักทีได้3เด้งเด้งที่1เอาประยุทธ์ออกจากการเมืองไทยเด้งที่2เอาประวิตรออกจากการเมืองไทยเด้งที่3ได้รับการเปลี่ยนแปลงเด้งที่4เอาปฏิพัฒน์สันติพาดากลับเข้าสภาครับพี่น้องครับ คุ้มค่าโปรโมชั่นเยอะขนาดนี้แล้ว14พฤษภาคมนี้พี่น้องจะไม่เลือกก้าวไกลจริงๆเหรอครับ เลือกไม่เลือก เลือกไม่เลือก เลือกไม่เลือกโอ้สุดยอดฟังอย่างนี้แล้วค่อยชื่นใจหน่อยนะมีเวลาหาเสียงแล้วเดี๋ยว3 เมษาได้เบอร์มาอย่าลืมไปบอกเขาให้ทั่ว ว่าปฏิพัฒน์สันติพาดาแล้วก็เพื่อนๆของเขาเบอร์อะไรบ้างคราวนี้ ทั้งเผาทั้งเล่าไปแล้ว รักษาเขตเดิมเดี๋ยวต้องขอเพิ่มเติมเขตใหม่บ้าง ที่อยู่ข้างหลังผมนี้คือว่าที่ผู้สมัครพิษณุโลกของพรรคก้าวไกลตั้งแต่เขต2ถึงเขต5พวกเขามีความหลากหลายครับบางคนก็อยู่ในภาคการเกษตรบางคนก็อยู่ในภาคสาธารณสุขบางคนก็อยู่ในภาคกฎหมายบางคนก็อยู่ในภาคธุรกิจ สาเหตุที่ท่านจะต้องฟังการปราศัยนี้และพูดต่อไปให้หมดสำหรับทั่วพิษณุโลกมีอยู่2เหตุผลสั้นๆอันที่1พิษณุโลกปัญหาเนี่ย แล้งซ้ำซากท่วมซ้ำซาก ปัญหาถนนหนทางคมนาคมถ้าท่านอยากได้พรรคที่ทำงานให้ชาวพิษณุโลกแบบไร้รอยต่อ ท่านต้องเลือกพรรคก้าวไกลยกจังหวะทั้งพิษณุโลกครับพี่น้องครับ เหตุผลที่สองก็คือเอาเขาไปช่วยหมอออกหน่อยมีอยู่แค่นั้น ทั้งจังหวัดมีอยู่มันอยู่คนเดียวไม่พอ เอาอีก4คนเข้าไปช่วยกันยกมือให้สุราก้าวหน้าผ่านเอาเข้าไปยกมือให้พรบยกเลิกการเกณฑ์ทหารผ่านเอาเข้าไปแล้วให้เขาสู้กับสังคมสูงวัยให้พรบบำนาญผ่าน อันนี้นี่คุณยังไม่เข้าใจอีกนะพวก I.O. นะผมพูดถึงการเมืองพ่อคุณขนาดพ่อคนขนาดนี้คุณยังไม่เข้าใจผมกับเขาเนี่ยมันเป็นแฮมในแซนด์วิช คนวัยกลางคนอย่างพวกผมอ่ะมันเป็นแฮมในแซนด์วิชข้างบนมีคุณพ่อคุณแม่ข้างล่างมีลูกอยู่ อันนี้คือเป็นสาเหตุเวลาเราคิดเรื่องรัฐสวัสดิการ 3,000 บาทดูแลพี่น้องประชาชนเป็นอย่างนี้ดูแล 1,200 บาทดูแลเด็กที่อายุ0ถึง6ขวบเป็นเพราะอย่างนี้แล้วคุณยังจะมาบอกว่าคนอย่างผมอดีตข้าราชการลูกหลานข้าราชการบำนาญยังจะตัดบำนาญอีกเหรอ ผมคืออดีตข้าราชการปี 47 48 เข้าใจถึงความเสียสละของพ่อแม่พี่น้องข้าราชการดีลุงผมเป็นข้าราชการบำนาญกรมสรรพสามิตเข้าใจถึงความสำคัญของบำนาญดี และผมบอกคุณสั้นๆเลยว่าบำนาญของพวกท่านจะมั่นคงมากกว่าเมื่ออยู่ในรัฐบาลที่หาเงินเป็นอย่างพรรคก้าวไกล เราสู้กับสังคมสูงวัยไม่ใช่ว่าอยู่ที่อายุหรืออยู่ที่นามสกุลหรืออยู่ที่รหัสไปรษณีย์สังคมสูงวัยกับการเมืองเป็นพ่อคนอย่างเราที่มีปู่มีย่ามีตามียายอยู่ข้างบนเราเข้าใจว่ามันคือความท้าทายแบบไหน ที่เราจะต้องจัดสรรงบประมาณให้พวกท่านสามารถที่จะอยู่ได้ ไอ้ที่บอกว่าช้างป่วยที่มาพูดว่ากันไม่ได้หมายถึงบุคคลข้าราชการอ่านปากผม คุณอ่านปากผม คำว่าช้างป่วยคือวิธีการจัดงบประมาณเก็บภาษีของประเทศนี้ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะมีโควิดไม่ว่าจะมีค่าเงินเฟ้อไม่ว่าจะมีสงครามรัสเซียยูเครนจัดเหมือนเดิมทุกปี อันนี้คือปัญหา ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นปัญหาไม่มีใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นช้างป่วยไม่มีใครที่ไม่เข้าใจความเสียสละของข้าราชการไม่มีใครไม่เข้าใจความสำคัญของบำนาญทั้งของข้าราชการและไม่ใช่ข้าราชการ ชัดพอไหม ชัดเจนไหม เพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งบำนาญของท่าน จะมั่นคงมากขึ้นที่สุด เมื่ออยู่ในมือของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์แน่นอน เข้าใจตรงกันนะ จบนะ ขอไปหาเสียงต่อนะ สังคมสูงวัยคืออันหนึ่งที่เราต้องสู้ ไม่ใช่แค่เรื่องภาวะโลกร้อนไม่ว่าจะเป็นเรื่อง digital disruption แต่หลายเรื่องเป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องสู้อย่างน้อยผมจะรีดงบไขมันมาทำให้ลบ รีดงบไขมันของกองทัพมาทำให้บำนาญข้าราชการของท่านมั่นคงขึ้นมีพรรคไหนกล้าทำท่านพูดมา สุดท้ายนี้ครับพี่น้องเหลือเวลาอีกแค่40วันผมขอให้ทุกท่านเป็นปากเป็นเสียงให้กับพรรคก้าวไกลพรรคเราทำงานแบบพรรคการเมืองพรรคก้าวไกลไม่มีทรัพยากรมากมายไม่มีหัวคะแนนไม่มีการซื้อเสียง ไม่มีเงินมาแจกขอแลกด้วยการทำงานขอให้ทุกท่านช่วยเป็นปากเป็นเสียงขอให้ทุกเขาบอกกับพวกเขาว่าทุกการเลือกตั้งคือโอกาสในการสร้างความเปลี่ยนแปลง ใบเลือกตั้งมีพลังมากกว่ากระสุน ขอให้ทุกท่านไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเต็มที่ 14 พฤษภาคมนี้กาทั้งทีกาอย่างมีวิสัยทัศน์กาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมให้การเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตแล้วเจอกันครับพิษณุโลกขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกล